คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้ไหมฟาร์มแล้วก็ตายอยู่นั่นแหละนะครับเวลไม่ตันสักที ผมมีตัวช่วยให้คุณ นี่เลย REXIZ SHOP ร้านรับฟาร์ม map Blox Fruits และ King Legacy และที่สำคัญทางร้านยังมีไก่ตันมาขายอีกด้วย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และทางร้านก็ยังมีบริการกดผลและบริการกด game pass map ต่างๆอีกด้วย เช่น Anime Fighter Blox Fruits King Legacy และ All Star Tower Defense นั่นเอง ถ้าผู้ใดสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับจ้าเอตัวเองกำลังมองหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมล่ะตรงร้านนี้เลย LAWA BUX ร้านเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server สุดคุ้ม rate เจ็ด แถมยังมีบริการกด game pass และกดผลปีศาจ map ต่างๆ rate สิบ อีกด้วยนะ เช่น map Blox Fruits King Legacy All Star Anime Fighter Shindo Life และ Anime Punching Simulator แถมยังมี Toy Code อีกด้วยนะ ลิงก์อยู่ข้างล่างนี้เลย
また帰れなかった。二つがくまる二つ滅ぶ。壊せる壊せない狂える狂えないあなたを怪我するよ。揺れたゆけた世界にただ僕は透き通って見えなくなって、ないで僕の。
สำหรับในคลิปนี้นะผมจะลองมาหาเซิร์ฟที่มันไม่มีคำว่า RIP นำหน้านะครับอ่าที่มันไม่มีคำว่า RIP นำหน้านี่หมายถึงผู้เล่นนะที่ผู้เล่นไม่ตั้งชื่อว่า RIP อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ตามหลังอ่ะวันนี้เราจะมาลองดูนะว่าผมจะเจอไหมนะเซิร์ฟที่ไม่มีคำพวกเนี้ยนะครับไปเลยอะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว <laughs> เปิดมา <laughs> RIP คามุยช็อปเอ้ยสาระปะเนี่ยร้านชื่อคามุยช็อปมันมีคนเข้าเลยเหรอวะ <laughs> ชื่อร้านไม่ไม่น่าเข้าเลย มีเพื่อนทำตัวขยะ ลงดันด้วยจะไม่รับเพื่อนละ แล้วก็มีเพื่อนทำตัวขยะ อันนี้คืออยากรู้จริงๆเว้ยมันมีร้านชื่อคามุยช็อปจริงๆเลยในขอ search หาแป๊บหนึ่งนะ ทุกคนลองไปหาดูนะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ อาจจะมีก็ได้นะ ร้านคามุยช็อป ชื่อร้านนี่แบบน่ากลัวเหลือเกิน โอเค เดี๋ยวเราไปเซิร์ฟต่อไปกันเลยนะครับ ว่าเซิร์ฟต่อไปเนี่ยเราจะยังเจออยู่ไหมนะ มาอยู่กันที่เซิร์ฟที่สองนะ มาเปิดอ่านอ่าแชทกันก่อนเลยนะครับ ช่องแชทนี่แบบ I can buy chip free on it โอเค วันนี้เราก็มาหาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่วันนี้ดิ มันวันเดียวกันนี่หว่า เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามี RIP ไหมปึ๊บ RIP แล้วก็มี RIP Police ด้วย RIP Mikey มีแต่ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นภาษาอังกฤษปนๆกับภาษาอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือไม่รู้ แล้วนี่ไข่มันเดินย่องย่องย่องตาม เฮ้ย ผลสายฟ้าเหรอทำไมมันเท่จังเลยวะ ตัวจริงไหมเฮ้ย ตัวปลอม ปลอม ปลอมเหมือนกัน โอเคฮะ มาเซิร์ฟต่อไปเลย เซิร์ฟที่สาม ได้เวลาเปิดดูละ What the heck เกิดอะไรขึ้น เซิร์ฟเวอร์โลกสองไม่มีคนอยู่เลย เข้ามาอยู่คนเดียว เซิร์ฟมันเต็มจนคนแบบดันดันดันมาจนแบบเหลือคนเดียวอย่างเงี้ย โล่งโจ้งเลย งั้นเดี๋ยวขอลอง skill หน่อยแล้วกัน โอ้โห damage เข้าไปประมาณครั้งละสองร้อยนะประมาณนั้น โอ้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 ไม่รู้ว่าต้องอัพอะไรไหมนะ แต่ว่าสามารถไอ้โจมตีมอนจนตายได้เลยอะเอาดิ ผมเห็นว่ามันแบบถ้ามีคนมาโจมตีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะมันสามารถป้องกันได้ด้วยใช่ปะแบบไม่ได้ป้องกันแบบนั้นอะแบบมันจะมีแบบคนจะโดนช็อตอะใช่ปะหรือผมคิดไปเองวะ ไม่รู้ว่าต้องไปดูอีกรอบนึงนะครับ นี่ตายซะ เอาล่ะเซิร์ฟนี้ไม่มีคนก็ไม่รู้จะอยู่ทำไมนะ ไปเซิร์ฟที่สี่กันเลยปะโอเคครับเซิร์ฟที่เท่าไรไม่รู้ประมาณเซิร์ฟที่สี่หรือเปล่าเมื่อกี้เราบอกว่าเซิร์ฟที่เท่าไรวะ <laughs> อย่างแรกเลยก็มาอ่านช่องแชทกันก่อนนะครับว่ามันจะบันเทิงขนาดไหนสำหรับเซิร์ฟนี้โอเคมาละมาละเอ่อเจยาขมลันนุฟ <laughs> อยากเล่น Free Fire <laughs> มาดู clan clan ผมก่อน อยู่ไหนล่ะ คาเฟ่หน้าจอมืดผมรักพี่สาว กิจสร้างรหัส Free Fire ได้ไหมอยากเล่นอ่า <laughs> ว้าวว้าวและเซิร์ฟนี้โอ้โหเดินไปยังไม่ถึงไหนเลยตอนแรกว่าจะเปิดรายชื่อเดินไปแค่แป๊บเดียวเจอซะละนี่ไง อาร์ ไอ พี บาจิใช่ป่ะโอ้โห อาร์ ไอ พี เป็นแถบเลย อาร์ ไอ พี บาจิ อาร์ ไอ พี รูฟี่มีป่ะเจอเซิร์ฟแล้วแบบไม่ต่ำกว่าสองคนอะนะครับถ้าเซิร์ฟนี้เราเจอแบบคนเซิร์ฟที่ไม่มี อาร์ ไอ พี คือจบเลยนะเราจะจบคลิปทันทีเลยนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะเจอทุกเซิร์ฟเลยเฮ้ยใครมัน act จังเลยวะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปหาเซิร์ฟต่อไปเลยละกันนะครับ
โอเค
ไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่เท่าไหร่แล้วนะแต่ว่าเอ้ย <laughs> เมื่อกี้เหมือนเห็นยอดมนุษย์น่าน่าจะคิดไปเองอะนะครับผมน่าจะคิดไปเองใช่ปะ <laughs> เข้ามาเจอยอดมนุษย์เลยก็อย่างแรกก็ตามเคยนะมาดูห้องแชทหรรษาก่อนแล้วกันนะครับ No Runner Easy Wow Bye อะไรวะเซิร์ฟที่มันงงๆไงไม่รู้โอเคเอ้ยเดี๋ยวนะมันมีคำว่า อาร์ ไอ พี ไหมขอดูก่อนทำไมเราไม่คือไม่เห็นว่าเนี่ย อาร์ ไอ พี มิคาสะอือมิคาสะโคตร toxic เลยอะไรวะเนี่ย อาร์ ไอ พี รอแล้วก็ อาร์ ไอ พี โอ้โหชื่อนี้แบบอ่านยากมากแต่ถ้าอ่านชื่อเต็มก็น่าจะ อาร์ ไอ พี หนวดขาวสองด้วยนะมีเลขสองโอเคเซิร์ฟนี้ก็ยังคงเจอ อาร์ ไอ พี อยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เฮ้ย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 โยเฮ้ยโยเฮ้ยโยโอ้โหสุดยอดไปเลยเราสามารถเจอมิตรภาพได้ด้วยการกระโดดเอามาเซิร์ฟต่อไปนะครับก็เหมือนเดิมห้องแชทหรรษาจะมีพวก toxic อยู่ในนี้ปะเนี่ยเอ่อหวังว่าจะไม่มีนะโอเคน่าจะไม่มีนะครับโอเคน่าก็จะมีแต่คนแบบชวนกันลงดันอะไรเงี้ยแล้วดู อาร์ ไอ พี Shadow เฮ้ยคลิปนี้คงจะเป็นคลิปที่ยาวนานมากๆเลยนะเนี่ยนะครับในการตามหาเซิร์ฟที่ไม่มีคำว่า อาร์ ไอ พี ผมคิดว่ามันคงจะไม่มีจริงๆเว้ยยกเว้นไอ้เซิร์ฟแรกเซิร์ฟแรกๆที่เราเจอไอ้เซิร์ฟหนึ่งคนที่แบบผมเข้าไปแล้วอยู่คนเดียวน่ะอันนั้นคงไม่เจอนะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปหาเซิร์ฟต่อไปเลยละกันเซิร์ฟนี้คงไม่มีใคร อะไรหรอกนะครับ อันนี้อะไรวะเนี่ยรู้ดาบนี้ยังไม่มีนี่หว่าเดี๋ยวค่อยไปหาเก็บแล้วกันโอเคตอนนี้ก็เปลี่ยนเซิร์ฟเฮ้ยกี่เซิร์ฟแล้ววะเนี่ยยังไม่เจอไอ้เซิร์ฟที่มันไม่มีคำว่า RIP เลยอะผมเปลี่ยนมาแบบโคตรหลายเซิร์ฟเลยเว้ยแต่ว่าไม่ได้อัดไว้เท่านั้นแหละโอเคก็อย่างแรกเลยเรามาดูห้องแชทกันดีกว่านะครับโอ้ยรู้สึกว่าจะไม่มีคำว่า RIP ปนอยู่ในนี้นะปกติเนี่ยเข้าไปประมาณ สองสาม เซิร์ฟน่าจะเจอแต่ครั้งนี้ไม่เจอหวังว่าจะเป็นโชคดีของเราแล้วกันนะครับคลิปนี้จะได้จบลงสักทีด้วยความสงบนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาเปิดดูกันเลยแล้วกันนะครับว่ามันเนี่ยจะมีไหมคำว่า RIP นะหวังว่าจะไม่มีนะครับสาม สอง หนึ่งปึ๊บประคำฮักแล้วก็อุ้ยอุ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ไม่มีไม่มีไม่มี เฮ้ย ในที่สุด เราก็เจอความสงบสุขสักทีครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเนี่ยเรามาเปิดดูแล้วกันว่าผลอะไรมันขายบ้างนะเมื่อกี้เปิดดูไปแล้วหลายรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ลืมนะเห็นว่าผลเงาขายจะบ้างไม่รู้ตอนนี้ออกจากตลาดยังโอ้ยังอยู่นะครับแต่ว่าในกระเป๋าเราก็มี เอาเป็นว่าเราก็ประสบความสำเร็จนะครับไม่เจอเซิร์ฟที่มีคำว่า RIP เอาละมาเดี๋ยวเราเนี่ยมาทำความดีสักหน่อยแล้วกันนะครับโดยการที่ trade ผล เอาแต่ว่าไปละใครอยากได้มังกรบ้างมีปะ หรือว่าเขาลงดันกันหมดวะมีแต่คนอยากจะได้แบบอยากทำฟีนิกซ์ตื่นไว้ตอนเนี้ยโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยรอบทมังกรไปล่อแล้วกันนะครับดูสิว่าเขาจะเอาไหมเฮ้ยให้เอาเปล่า เอาเปล่า trade เอาเปล่าผมแลกนะผม trade เลยเฮ้ยผมให้นะเนี่ยเอาเปล่า trade ยู เค คืออะไร ให้นะเนี่ยเอาเปล่า trade เอาผลอะไรก็ได้ผลกากากมาให้เลย ตอนเนี้ยมา trade ดิ trading มีมานั่ง คือขอทำความดีหน่อยแล้วกันนะครับเอาไปเลย เอาไป ผมว่าเขาคงไม่มีผลใสมาแน่ๆเลยตั้งสามล้านห้าโคตรแพงเฮ้ยผลสายฟ้าได้อยู่เอาดิ เจ้าก็ใส่มาเลยเฮ้ยคือผม trade ของอย่างงี้เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับรหัสหลักก็ครบทุกอย่างแล้วแทบจะทุกอย่างนะครับคือไม่มีอะไรต้องการแล้วโอเคต่อไปก็เหลือแต่ผลเงานะครับเดี๋ยวเราคอยเอาไป trade ต่อเซิร์ฟอื่นมาแววเซิร์ฟต่อไปมาแววฮวนชาโดฟรุต เอ้ยมีไอ้ที่เซิร์ฟคนไทยเหรอจะมีคนเอาปะเนี่ยผมว่าผลเงามันน่าจะเลิกฮิตไปแล้วมั้งเนี่ยคือผลเงามันขายเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ <gasps> ไม่นะ พ่อโอเคเขาเขาจะเอาผลเงานะครับนะอุ้ย ท่านท่านอยากได้ผลเงา โอเคมา trade กันเถอะท่าน เฮ้ยผลอันนี้ ผลอันนี้เห็นว่าเปลี่ยนใหม่นี่ผลอะไรวะผลอะไรวะเขาเรียกว่าผล control ไอ้ผลโอเปเออผลโอเปนี่เขามันเปลี่ยนใหม่นี่มันเปลี่ยน skill ใหม่ใช่ป่ะหรือว่าอะไรไม่รู้นะครับคือแบบเห็นว่ามันแบบ renovate ให้มันโหดขึ้นนะครับทำให้มันโหดขึ้น โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันก็ถือว่ากว่าเราเนี่ยจะหาเซิร์ฟที่ไม่มีคำว่า RIP ได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากกว่าการเดี๋ยวนะอันนี้ผลอะไรอะ ผลสายฟ้าใช่ปะ คือคือเมื่อกี้ผมจะพูดว่าอะไรนะ ช่างมันละกันนะครับมาเห็นผลสายฟ้านะคือผมไม่ค่อยเห็นผลสายฟ้าเท่าไหร่นะครับก็เลยเอาล่ะไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปกันเลยดีกว่านะครับไม่อยู่ละเซิร์ฟนี้อันตรายมากดูจากการแต่งตัวนั่นสิ น่ากลัว